เชิญท่านชัยชนะเดชเดโชครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผม ชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ ผมได้เสนอ ญัตติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษา แนวทางการจัดการตนเองอย่างเป็นอิสระ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบ เหตุผลที่ผม จะอภิปราย จากนี้ไป เป็นเหตุผล สำคัญที่ผมได้เสนอ ญัตตินี้ไว้ในสภาแห่งนี้ ผมเรียนกับท่านประธานสภาว่า ผมเชื่อว่าการจัดการตนเองอย่างเป็นอิสระของท้องถิ่นทุกรูปแบบนั้น เป็นความคาดหวัง ของพี่น้องชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศ คาดหวังว่า รัฐบาลชุดนี้จะเดินหน้า ผลักดัน ให้มีการกระจายอำนาจเต็มรูปแบบ ในห่วงเวลาที่รัฐบาลนี้ บริหารราชการแผ่นดินประเทศไทยอยู่ ท่านประธานครับ จุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจ สู่ปกครองส่วนท้องถิ่น เริ่มต้น เมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 บังคับใช้ และเขียนไว้ชัดเจนว่า ประเทศไทยต้องมีการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลังจากรัฐธรรมนูญบังคับใช้ ก็มีพระราชบัญญัติขั้นตอนการกระจายอำนาจ แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั่ว ส่วนท้องถิ่น 2512 ซึ่งในพระราชบัญญัติฉบับนี้ในมาตรา 16 และ 17 ได้บอกกรอบอำนาจหน้าที่ในการ บริหารราชการของท้องถิ่นไว้อย่างชัดเจน นับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมา เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้ และได้ยกฐานะ สภาจังหวัดเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยกฐานะ สภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ยกฐานะสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบล ท้องถิ่นก็มีความคาดหวังมาโดยตลอดว่า พระราชบัญญัติการกระจายอำนาจที่เกิดขึ้นยุคในสมัยยุคที่พระท่านชวนหลีกภัย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีพระท่านชำนิศักดิเศษ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบในตอนนั้น มีโครงสร้างการกระจายอำนาจไว้อย่างเต็มที่ และกำหนดว่าจะถ่ายโอน งบประมาณให้กับท้องถิ่น เป็นเงิน 35% แต่มาถึงวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ร่วมเวลา 24 ปีท่านประธานครับ การกระจายอำนาจของประเทศไทย ไม่ได้มีความคืบหน้า อย่างที่เราคาดหวัง การกระจายอำนาจของประเทศไทย ไม่ได้เดินหน้า ตามที่เรามีความประสงค์ จากปี 40 มาปีถึง 2564 ณ วันนี้ท้องถิ่นได้รับ จัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลส่วนกลาง เพียง 29% 29% ที่ได้มาก็เป็นการต่อสู้ของท้องถิ่นออกมาเรียกร้องแต่ละครั้งแต่ละครั้ง จนทำให้ได้การจัดสรรงบประมาณมาเป็น 29% ผมเรียนกับท่านประธานนะครับ ต้องยอมรับนะครับ หลังจากที่เรามี การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ประเทศของเรามีความก้าวหน้าพัฒนามากขึ้นอย่างเร็ว เพราะอะไรครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นองค์กรที่เป็นด่านหน้าในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั้นๆไป วันนี้ต้องยอมรับนะครับ ไม่ว่าประเทศไทย จะเกิดปัญหาอุทกภัยภัยพิบัติ ปัญหาไวรัสโคโรนาทุกปัญหาที่เกิดในประเทศไทยองค์กรไหนล่ะครับที่เข้าถึงพี่น้องประชาชนก่อน ไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นล่ะครับ ไฟดับ บอกเทศบาล น้ำไม่ไหล บอกองค์การบริหารส่วนตำบล ถนนพังบอกองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นองค์กรด่านหน้าในการทำงานแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชน และเราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ที่เขามีการกระจายอำนาจอย่างเต็มที่อย่างเต็มรูปแบบเช่นประเทศญี่ปุ่นประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศส เวลาเขาเกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ ผมเห็นไม่ต้องมีส่วนกลางออกไปลงแก้ปัญหานะครับส่วนท้องถิ่นแก้ปัญหาได้หมดเลยครับ แต่ประเทศไทยเราล่ะครับ มาถึงวันนี้ ท้องถิ่นทำงานหนักทำงานเต็มที่ แต่การดูแลท้องถิ่น กลับห่างเหินกับส่วนกลาง ประเทศไทยเรามีการปกครอง3รูปแบบอยู่แล้วครับ3ส่วนอยู่แล้วครับส่วนกลางภูมิภาคส่วนท้องถิ่น แต่ถามว่ามีนายกส่วนท้องถิ่นสักกี่คนนะครับ ที่สามารถเข้าพบรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีได้ อย่างเร่งด่วนเมื่อมีปัญหา ผมมองว่าบทบาทหน้าที่ ของท้องถิ่นวันนี้ มีเยอะ การทำงานของท้องถิ่นวันนี้มีความชัดเจน เป็นอย่างยิ่งพอสมควร แต่วันนี้ในการทำงานที่ท้องถิ่นกำลังเดินหน้ากับเคลื่อนทำงานนั้นก็มีปัญหาเหมือนกัน ในการทำงานของท้องถิ่นในปัจจุบัน ผมจะกล่าวปัญหาของท้องถิ่นวันนี้แค่ไม่กี่ข้อครับเพราะเดี๋ยวมีเพื่อนสมาชิกที่เห็นด้วยกับญัตติของกระผมเห็นด้วยที่เสนอญัตติคล้ายๆกันก็ลุกขึ้นมานำเสนอเหมือนกัน ปัญหาที่หนึ่ง ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประสบปัญหาอยู่ก็คือ ท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่เกินงบประมาณที่มีอยู่ครับ รัฐบาลบอกว่าจะอุดหนุนงบประมาณให้กับท้องถิ่น 35% แต่วันนี้ภารกิจรัฐบาลถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นเกือบทั้งหมดครับ แต่ให้แต่ภารกิจไปครับ แต่ไม่ให้งบประมาณไปครับ เหมือนอย่างเช่นเขาให้คนกับประธานสภาไปสัก 2,000 คนไล่เงินไป100 บาทนะครับ เขาจะดูแลคนของเขาได้อย่างไร ส่วนกลางพยายามมอบภารกิจโรงเรียนบ้าง สาธารณสุขบ้าง รับถ่ายโอนถนนจากกระทรวงคมนาคมบ้าง รับถ่ายโอนดูแลผู้ยากไร้บ้าง แต่ให้แต่ภารกิจไปงบประมาณไม่ได้ให้ไป กรอบหน้าที่ที่มีอยู่จึงเกินงบประมาณที่เรามีอยู่ในสภาท้องถิ่น ปัญหาที่สองครับ การออกคำสั่งระเบียบต่างๆ ในการปฏิบัติงานของท้องถิ่นของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีคำสั่งรับคำสั่งที่เอาคำสั่งมาจากสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินก็ดี ขัดต่อหลักปฏิบัติในบางเรื่องครับ ผมจำได้ท่านประธานครับ ผมมาจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผมมาจากท้องถิ่น และผมเป็นเลือดท้องถิ่น 100% วันนี้ได้เข้ามานั่งในสภา ผู้ทรงเกียรติแห่งนี้ก็ต้องผลักดัน ท้องถิ่นให้เต็มที่ ที่ผมว่าขัดหลักปฏิบัติในบางเรื่องอย่างไรครับ หนังสือสั่งการบางฉบับบอกว่าท้องถิ่นห้ามจัดงานวันเด็กท้องถิ่นห้ามจัดงานประเพณีสงกรานต์ท้องถิ่นห้ามจัดงานประเพณีลอยกระทง ผมถามสิครับ 3ประเพณีนี้ครับ3กิจกรรมเนี่ยครับมันเกิดขึ้นก่อนท้องถิ่นหรือเกิดขึ้นตอนที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วครับ ในอดีตยังไม่มีคำสั่งนี้ออกมาท้องถิ่นจัดงานได้สบายครับ จัดได้ดีเพราะเป็นประเพณีที่ทำกันมานาน แต่ก็มีบางท้องถิ่น ที่ไปทำเรื่องทุจริตเบิกเงินเกินก็เล่นเอาผิดแต่ละท้องถิ่นไม่ใช่มาเหมารวมสิครับ มาวันนี้ประเทศไทยมันแปลกจริงๆครับเขาบอกว่าท้องถิ่นห้ามจัดงานวันเด็กห้ามมอบของขวัญวันเด็กแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลส่วนกลางเปิดทำเนียบรัฐบาลให้เด็กเข้าไปเยี่ยมชม ห้องทำงานนายกรัฐมนตรี เยี่ยมชมห้องประชุมครม.เยี่ยมชมเสร็จสามารถแจกของขวัญให้เด็กกลับบ้านได้แต่ท้องถิ่นทำไม่ได้ ประเพณีงานลอยกระทงส่วนกลางจัดได้ส่วนท้องถิ่นจัดไม่ได้ครับ ประเพณีสงกรานต์บอกว่าห้ามแจกผ้าถุงให้กับผู้สูงอายุ ห้ามแจกผ้าถุงผ้าขาวม้าให้กับผู้สูงอายุและ ผู้สูงอายุเคยได้รับอยู่ทุกปี ที่คำสั่งนี้ยังไม่ออกมา ประเด็นต่อไปโรงเรียนในสังกัดท้องถิ่น ในอดีตนั้นท้องถิ่นสามารถมีรถรับส่งได้ ซื้อชุดนักเรียน มอบให้ได้ในเด็กที่ มีสถานะ ยากจนซื้อมอบให้ได้ ทุกวันนี้อุดหนุนเป็นชุดนักเรียนเป็นเงินเป็นรายหัวครับ ที่ผมบอกว่าขัดต่อระเบียบยังไงครับเราอยู่ในภายใต้ประเทศเดียวกันอยู่ในภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน แต่ หน่วยงานหนึ่งทำได้หน่วยงานหนึ่งทำไม่ได้ แล้วเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันหรือเปล่าครับ นี่เป็นปัญหาของท้องถิ่นทุกวันนี้ครับ ที่3สมาคมท้องถิ่นออกมาเรียกร้องออกมานำเสนอแต่ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ส่วนกลางไม่ได้ยินเสียงท้องถิ่นเลยครับเสียงเบามากเลยครับท่านประธานครับ ประเด็นเรื่องที่3ครับ เรื่อง บุคลากร ภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เดิมในอดีตนั้น การพิจารณาคัดสรรในการสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งของท้องถิ่น ให้อำนาจไว้ถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้อำนาจกจ.ถ้าเป็นเทศบาลก็ให้อำนาจกทจ.ถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลให้อำนาจกอบต.สามคณะกรรมการนี้ครับก็คัดสรรมาจากผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารท้องถิ่น หน่วยราชการ พิจารณาคัดสรรในการสอบเลื่อนขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นภายในองค์กรนั้นๆภายในจังหวัดนั้นๆแต่วันนี้คำสั่งคสช.ฉบับที่8ครับ ออกมาสมัยรัฐบาลคสช.ครับ บอกว่าการสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งทั้งหมดระดับ6ระดับ7ระดับ8ระดับ9ให้มาสอบที่กรมครับ เมื่อสอบที่กรมนี่ผมไม่ขัดข้องอยู่แล้วครับถ้าสอบที่กรม แต่การสอบที่กรมนั้นก็ต้องสอบเป็นจังหวัดจังหวัดไปไม่ใช่สอบเหมาทั้งประเทศเพราะอะไรครับท่านประธานครับ สมมุติมีนายก บรรจุราชการที่องค์การบริหารส่วนตำบล ขอ แล้วนายก ตั้งแต่บรรจุราชการทำงาน ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในตำบลขอได้ดี เป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวตำบลขอเป็นที่รักในองค์กร แต่นายกสอบเลื่อนขั้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความคาดหวังว่าจะได้เข้าสู่ตำแหน่งปลัดที่องค์การบริหารส่วนตำบลขอ แต่ต้องกลับมาสอบที่กรมครับ พอสอบที่กรมใช้เป็นทีรวมประเทศครับให้คนที่สอบอันดับ1อันดับ2อันดับ3เป็นคนเลือกก่อนว่าจะลงที่ไหน สรุปว่านายกไม่ได้สอบได้ลำดับที่1สอบได้ลำดับที่5ครับคนที่สอบได้ลำดับที่1ก็เลือกลงที่อบต.ขอครับ ถามว่าคนที่สอบได้ลำดับที่1ต้องมาเรียนรู้วิธีการทำงานในอบต.ขอใหม่ไหมครับ แต่ถ้าได้นายกมาที่สอบได้ที่พิจารณาคัดสรรกันเองได้เนี่ยพิจารณาคัดสรรภายในจังหวัดได้เนี่ยมาทำงานให้อบต.ขอเนี่ย ทำงานได้ดีเพราะรู้ปัญหารู้หน้าที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมอยากนำเสนอท่านประธานนะครับว่าเรื่องนี้ ให้ท่านประธาน ได้ฟัง ปัญหาที่ผมนำเสนอเรื่องบุคลากรนี้แล้ว ฝากท่านประธานไปถึงกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นด้วยว่าให้คืนอำนาจนี้ให้กับท้องถิ่นภายในจังหวัดเขาเถอะครับ ปัญหาข้อต่อไปครับ ปัญหาการกระจายอำนาจ ในขณะนี้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่เราจะแก้ไขกันไม่กี่วันนะครับ ที่เราผ่านวาระหนึ่งไปแล้วเหลือวาระที่สองวาระสาม รัฐธรรมนูญปี 2560 มีปัญหาหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นหมวดที่ 14 ครับ มาตรา 219 ถึงมาตรา 214 ผมอ่านทั้งหมดแล้วครับ ไม่มีหลักประกันว่าจะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ วันนี้ท้องถิ่นถึงเดินหน้าไม่ได้ครับ ผมเลยบอกท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญก็เป็น ปัญหาในการบริหารราชการท้องถิ่นณวันนี้อยู่ที่ไม่กระจายอำนาจอย่างเต็มที่ ซึ่งปัญหานี้เรากำลังผลักดันฝาก เพื่อนๆสมาชิก ที่เป็นคณะกรรมการ ยกร่างรัฐธรรมนูญให้ดูเรื่องการกระจายอำนาจของท้องถิ่นด้วย ฝากสสรในอนาคตที่จะเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โปรดให้ความสำคัญกับท้องถิ่นโปรดให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นด้วยครับ ปัญหาข้อต่อไปครับท่านประธานครับที่ท้องถิ่นประสบอยู่ คือเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ วันนี้รัฐบาลส่วนกลางบอกว่าให้ท้องถิ่นขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจตรงกับสำนักงบประมาณ เดิมทีนั้นท้องถิ่นต้องขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจผ่านกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ทุกวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัด และเทศบาลเมืองถึงเทศบาลนครขอตรงกับสำนักงบประมาณ เหลือเพียงไว้แต่องค์การบริหารส่วนตำบลกับเทศบาลตำบลยังขอกับกรมส่งเสริม ที่ผมบอกว่าการขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจมีปัญหาอย่างไรท่านประธานครับ อย่างเช่นจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจมา10 โครงการ เรียงลำดับมาเป็นความเรียบร้อยว่า เดือดร้อนมากลำดับที่1เดือดร้อนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่พอมาถึงขอสำนักงบประมาณครับ สำนักงบประมาณตัดเลยครับโครงการที่1ที่2ที่3ที่4ไปให้โครงการที่10ครับ แต่พี่น้องได้รับความที่ต้องการมากที่สุดในพื้นที่คือโครงการลำดับที่1ครับ กลับกลายเป็นว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย ไข้เป็นหวัดแต่กลับเอายาเกาไปรักษาเขาไปครับ ไม่หายหรอกครับ ผมเลยมองว่าปัญหา เงินอุดหนุนเฉพาะกิจนั้น เป็นปัญหาหนึ่งในการ ทำงานของท้องถิ่นให้ท้องถิ่นเดินไปข้างหน้าได้ ปัญหาเหล่านี้รัฐบาลควรแก้ไขดูว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ที่ผมเลยบอกว่าให้ท้องถิ่น ปกครองตนเองอย่างอิสระให้ท้องถิ่นขึ้นเอาองค์กรไหนองค์กรหนึ่งที่เป็นกระทรวงหรือเป็นหน่วยงานที่ตรงเลยครับที่ตรงต่อนายกรัฐมนตรีเลยครับ นำเสนอปัญหาของงบประมาณและชัดเจนว่าแบ่ง 35% อุดหนุนให้กับท้องถิ่นเลยครับ นี่เป็นปัญหาของท้องถิ่นทั้งหมด ในบางเรื่องบางหัวข้อที่ผมได้บอกกล่าวกับสภาแห่งนี้ ผมเชื่อปัญหาท้องถิ่นยังมีอีกหลายเรื่องเพื่อนสมาชิกคนที่จะรออภิปรายต่อไปคงจะมาบอกกล่าววิธีการ ท่านประธานครับ ที่ผม ได้นำเสนอ ให้ท้องถิ่นจัดการตนเองอย่างเป็นอิสระ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะอะไรครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับ ถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทย มีการถ่ายโอนงบประมาณ ครบ 35% ประเทศเรามีความเจริญอย่างมั่นคงอย่างแน่นอน ถ้าเมื่อไหร่เราให้ท้องถิ่นจัดการตนเองอย่างเป็นอิสระ เราให้เขาจัดเก็บภาษีภายในจังหวัดและนำมาใช้ภายในจังหวัดเขาผมเชื่อเหลือเกินครับ ประเทศไทยเราเจริญทุกจังหวัด ไม่จำเป็นหรอกครับที่เขาเก็บได้ 100% แล้วแบ่งเอาให้เขาใช้ภายในพื้นที่ 100% แค่เขาเก็บได้ 100% อีก 50% คืนกับส่วนกลาง 50% อยู่ในท้องถิ่นนะครับให้เขาใช้จ่ายเองครับ อย่างจังหวัดภูเก็ตครับ เป็นจังหวัดที่เขาเก็บภาษีได้มากที่สุดในประเทศไทย แค่ท้องถิ่นภายในจังหวัดรวมตัวกันขอเงินสักปีละ100,000 ล้านในการพัฒนาภูเก็ตเขาให้เหมือนเกาะฮ่องกง รัฐบาลส่วนกลางไม่ให้ครับ นครศรีธรรมราชบ้านผมครับ มีห้างร้าน ห้างเซ็นทรัลก็ดีเทสโก้โลตัสก็ดีบิ๊กซีก็ดีโรบินสันก็ดีซีพีแลนด์ก็ดี ทุกเอกชนที่ไปก่อสร้างในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราขอว่าจ่ายภาษีที่นครศรีธรรมราชเมื่อจ่ายภาษีแล้วให้นำเงินภาษีเนี่ยนะครับ มาเป็นงบประมาณให้กับท้องถิ่นได้ไหมครับ เพราะอะไรที่ผมบอกว่าให้จังหวัดเขาแบ่งให้จังหวัด 50% เพราะคนที่ไปซื้อของไปใช้จ่ายใช้สอยในห้างสรรพสินค้าเหล่านี้ก็เป็นคนในนครศรีธรรมราชครับ เมื่อเขาใช้จ่ายแล้วก็ให้สิทธิ์ของเขาเถอะครับว่า ภาษีที่เขาได้รับคืนให้มาพัฒนาบ้านเขาเถอะครับ ไม่มีใครล่ะครับ อยากเห็นบ้านเรา ล้าหลัง ประเทศไทยเราไม่เคยเจอสงครามโลกครับประเทศญี่ปุ่นเคยเจอครับ แต่วันนี้ประเทศญี่ปุ่นล้ำหน้าเราไปแล้วครับ ในอาเซียนเราบอกว่าเราเป็นหนึ่งเราถามตัวเองหรือเปล่าว่าเราเป็นหนึ่งจริงหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นหนึ่งได้เราจะก้าวหน้าได้ประเทศจะเดินไปข้างหน้าได้ ท้องถิ่นไทยจะเข้มแข็งประเทศไทยจะเจริญ ผมจึงฝากท่านประธานนะครับขอให้สภาได้นำญัตติของผม ให้คณะกรรมการวิสามัญ ศึกษาปัญหาอุปสรรคการบริหารสาธารณะ กิจกรรมสาธารณะและหาแนวทางแก้ไขเรื่องถ่ายโอนภารกิจด้านพัฒนาแหล่งน้ำที่ถ่ายโอนให้กับท้องถิ่น นำเรื่องนี้ไปพิจารณาด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ